สวัสดีครับ KSS WATSADU นะครับ วันนี้มาพบกับ กรรไกรตัดท่อ PUMPKIN 33610 นะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยได้รับการออกแบบพิเศษให้สามารถใช้งานได้ด้วยมือเดียวครับ และนอกจากนั้นยังสามารถใช้ตัดสายไฟด้วยครับเอาเรามาดู สินค้ากันเลยนะครับ โดยในกล่องเนี่ยจะมีแถมฐานรองตัดสายไฟมาให้ด้วยนะครับ เรามาดูที่กรรไกรก่อนครับ ตัวกรรไกรเนี่ย ผลิตจากอลูมิเนียมหล่อครับ ด้ามจับเนี่ยจับง่ายถนัดมือ เนื้อวัสดุนี้คุณภาพดีมากครับ ส่วน ใบมีดทำจาก เหล็กสแตนเลสนะครับ คมนานแข็งแรงครับผม ตัวด้ามเนี่ยจะมีตัว ยึดให้ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เนี่ยเราสามารถเกี่ยว เก็บไว้ได้นะครับ ครับผม ส่วนตัวฐานรองเนี่ย เราสามารถใส่ไปเข้าไปได้นะครับ แบบนี้ ครับผม นี่ฮะ จับมือเดียว ถนัดมือมากครับ โอเค หากสนใจสินค้าสามารถกดได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ